สวัสดีครับวันนี้นะครับวันที่ 24 มกราคม 2565 วันนี้นะครับผมมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนสวนป๋าศรีนะครับที่ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ หลังฝนตกติดต่อกัน 3 คืนติดนะครับตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 23 มกราคม 2565 ในดอกทุเรียนของดอกทุเรียนในระยะที่เข้าสู่ในระยะของดอกหอมหรือระยะของดอกหัวกำไลใหญ่นะครับที่ดอกกำลังที่จะใกล้บานแล้วนะครับ มีทุกระยะหรือหลายระยะของการพัฒนาของดอกนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของดอกหอม หรือดอกกำลังบานหรือดอกที่ผสมเกสรเสร็จแล้วนะครับแล้วขึ้นสู่ในระยะของดอกที่กำลังจะห่างแย้ไหมนะครับมาดูและมาติดตามครับว่ามีผลกระทบเสียหายมากน้อยขนาดไหนนะครับ สวนทุเรียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ อยู่ในระยะนี้นะครับคงไม่เกินอีก 3 วันนะดอกคงจะใกล้บานนะครับตอนนี้คงจะมารีบแต่งดอกที่ ปลายกิ่งออกก่อนนะครับแต่ยังไม่วางตำแหน่งดอกนะครับแค่แต่งดอกที่ ปลายกิ่งออกเพื่อการที่ลำเลียงอาหารหรือการขับเคลื่อนของธาตุอาหารต่างๆนะครับเพื่อให้มันอยู่ในกิ่งที่กลางกิ่งหรือใกล้ๆโคนกิ่งไว้นะครับ เพื่อหวังผลของการที่ติดลูกภายในปี 2565 จะเป็นตำแหน่งที่ไว้ลูกไว้ผลจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดครับคืออยู่ที่ตำแหน่งที่กลางกิ่งหรือใกล้กับโคนกิ่งนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าติด ดอกนี่ค่อนข้างที่จะเสมอฮะดอกนี่คือเยอะมากเลยครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะผมจะมาดูหลังจากนี้ที่เรามาปรับสูตร ไม่ว่าเป็นปุ๋ยทางดินหรือปุ๋ยทางใบนะครับหลังจากนี้อีก10วันนะอีก10วันนะครับผมก็จะมาติดตามอีกทีนะครับกับการที่ติดผลนะติดผลผลิตในหลังที่ฝนตกเรานะครับแต่ตอนนี้คือการติดดอกก็ติดแล้วนะครับติดเยอะด้วยนะแต่การติดผลผลิตเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมาติดตามกันอีกครั้งนะ ใช่ไหมพี่เลส เดี๋ยวการติดผลผลิตนี่เราต้องมาติดตามอีกครั้งเนาะ แต่การติดดอกตอนนี้ถือว่าผ่านถือโอเคแล้ว
โอเคแล้วครับ
ครับ เพราะฝนตกด้วย
อากาศมันเย็นนะ
<laughs> อากาศเย็นนะแล้วมันเป็นอะไรที่การให้น้ำที่เรากำหนดไม่ได้เนาะ
ครับผมครับ
มันเป็นน้ำจากธรรมชาติอะ ตกเกินชั่วโมงอะเนาะตกเยอะด้วย ครับนี่ฮะมีหลายรุ่นนะครับนี่ครับรุ่นสำหรับรุ่นที่บานแล้วในช่วงของระยะหางแย้ไหม หางแย้ไม่สุดบ้างหางแย้ยังไม่สุดบ้างนะครับแล้วในระยะของช่วงของดอกโกรย บ้างนะเดี๋ยวเราคงจะต้องมาดูกันนะเราจะต้องมาดูกัน นี่นะครับในช่วงอยู่ในช่วงของดอกโกรยนะนี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะ หลังจาก10วันว่า จะอยู่หรือจะไปนะฮะ แต่ผมมั่นใจ 100% ครับคือต้องติดแน่นอน 1000% นะครับ เพราะฉะนั้นครับการดูแลความพร้อมอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไม่ว่าจากการให้น้ำ ในช่วงของที่ระยะของ มีความร้อนจัดหรือมี อากาศที่หนาวจัดครับการให้น้ำกระจายทั่วชายพุ่มและให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ เมื่อมีฝนตกลงมาเป็นอย่างมากหรือต้นทุเรียนของเราได้รับน้ำมากจนเกินไป ต้นทุเรียนของเราสามารถที่จะปรับสภาพปรับตัวปรับความพร้อมได้เป็นอย่างดีนะครับ ถึงจะมีผลกระทบบ้างครับ ยังถือว่าโชคดีนะครับกลางคืนฝนตกแต่กลางวันยังมีแดดออกส่งลงมาในสวนของเราครับ แสงแดดนะครับก็จะช่วยให้ทุกส่วนที่เป็นสีเขียวของต้นไม้ของเรานะครับ จะช่วยในการสังเคราะห์แสงและสร้างคลอโรฟิลล์ ครับและแสงแดดนะครับ แสงแดดที่สาดส่งลงมาทั่วทรงพุ่ม ในต้นทุเรียนของเรานะครับ ก็จะทำให้รากนะครับดูดธาตุอาหารหรือแร่ธาตุต่างๆ ที่เราใส่ไปในดินนะครับ ก็จะถูกลำเลียงไป สู่ในท่อน้ำเลี้ยงของต้นทุเรียนนะครับ เพื่อกระจายไปสู่ตามกิ่งก้านใบและดอกผลผลิตที่กำลังจะตามมาในปี 2565 นี้นะครับ ครับและใบนะครับใบเมื่อถูกแสงแดดแล้วนะครับ ก็จะช่วยสังเคราะห์แสงสร้างอาหารสร้างโปรตีนนะครับ เพื่อลำเลียงไปสู่ตามกิ่งก้านใบดอกและผลนะครับ หรือเข้าสู่ลำต้นได้เป็นอย่างดีเลยครับ ก่อนฝนตกนะครับ ก็ได้มีดอกทุเรียนที่ บานเสร็จแล้วนะครับ ก็มีกลีบดอกทุเรียนที่ หล่นแล้วก็ ร่วงโรยลงมาอยู่ใต้ โคนต้นของเราเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ทั้งดอกกลีบดอกเกสรเก่าหรือ และกลีบดอกเกสรใหม่นะครับ ที่ ร่วงหล่นลงมาเป็น หมักหมมในที่โคนต้นทุเรียนนะครับ เมื่อฝนตกมา บ่อยๆมากๆเข้าหรือเราให้น้ำบ่อยๆมากๆเข้า เกสรนะครับ ที่หมักหมมลงไปพร้อมกับน้ำหวานนะครับ ก็จะทำให้เป็นกลูโคสเป็นปุ๋ย หมักให้เราอย่างดีเลยครับ ภายในโคนต้นทุเรียนของเรานะครับ นี่ครับคือข้อดีของเศษใบไม้และเศษดอกทุเรียนที่หล่นทับถมลงมาภายใต้โคนต้นทุเรียนของเรานะครับ ครับนี่นะครับคือข้อดีนะครับ ของ เกสรกลีบดอกเกสรทุเรียนหรือใบทุเรียนนะครับ ที่หล่นลงมาทับถมอยู่โคนต้นทุเรียนนะครับ นี่คือข้อดี เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับ เมื่อฝนตกลงมามีกลีบดอกทุเรียนที่ร่วงหล่นลงมาทับถมกันนานๆเข้าพร้อมกับเราที่ให้น้ำเติมไปด้วยนะครับ พอนานๆเข้าก็จะก่อเกิดให้เป็นปุ๋ย แต่นานๆไปครับก็ก่อเกิดเชื้อราได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นครับเราชาวสวนเกษตรกรนะครับ ควรต้องมีการบริหารจัดการโคนต้นทุเรียนของเราให้มีความพร้อมมีความสะอาด และมีความโล่งเตียนเพื่อให้แดดส่งลงมาถึงโคนต้นทุเรียนของเราจะลดปัญหาการเกิดโรคไฟทอปเชื้อราเข้าที่ต้น หรือเรียกชาวสวนเกษตรกรเรียกกันว่าต้นรากเน่าโคนเน่าได้นะฮะ เพราะฉะนั้นครับหลังฝนหยุดตกแล้วนะครับ เราต้องมี ความพร้อมความจำเป็นนะครับ ที่เราจะต้องมาคาดโคนเตรียมพร้อมทำความสะอาดโคนครับ ก่อนที่ ดอกทุเรียนของเราในรุ่นต่อไปที่กำลังจะบานภายในอีก 2-3 วันนี้นะครับ การควบคุมปริมาณน้ำหรือควบคุม ความชื้นความแฉะภายในโคนต้นทุเรียนของเราก็คงจะมีการต้องทำกัน อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และการเตรียมความพร้อมการดูแลการบริหารจัดการ สวนทุเรียนของเรานะครับ ถือว่าเป็นผลดีนะครับ การเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ เมื่อมีอากาศมากระทบร้อนกระทบหนาวหรือบางครั้งบางช่วงบางโอกาสก็อาจจะมีฝนที่ตกกระหน่ำลงมา โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวหรือเราไม่คิดว่าฝนจะตกลงมา เราต้องเตรียมความพร้อมให้อยู่เสมอการพัฒนาของดอกทุเรียนของเราที่กำลังจะบานนะครับ อย่างเช่นสวนทุเรียนตำบลทางเฟียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับสวนทุเรียนของป๋าศรีนะฮะมีฝนตกลงมาถึง 3 คืนติดเลยนะครับ ภายในวันที่ 21 22 ถึงวันที่ 23 มกราคม 2565 ก็ก่อเกิดนะครับผลกระทบในระยะของดอกที่ กำลังจะบานหรือดอกที่ระยะที่ห่างแย้ ที่ดอกที่กลีบดอกร่วงใหม่ๆอยู่ในระยะห่างแย้ที่ยังไม่ไหม้นะครับ ถึงจะมีผลกระทบบ้าง แต่ก็ถือว่าไม่มากมายนะครับ เพราะว่าเราได้ดูแลและบริหารจัดการภายในสวนของเราไว้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ครับการดูแลการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ก็ทำให้ทุเรียนของเรามีการพัฒนาและเติบโตไปในทางทิศทางที่ดี เมื่อมีสิ่งกระตุ้นหรือมีสิ่งเร้ามาบ้างนะครับ ครับ การฉีดยา หรือพ่นปุ๋ยนะครับ รวมทั้งธาตุอาหาร NPK ธาตุรองธาตุเสริมอย่างถูกต้อง ในระยะเวลาของช่วงการพัฒนาของดอกหรือของผลทุเรียนในช่วงนั้นๆอย่างเหมาะสม ครับและบางครั้งนะครับ เมื่อมีสิ่งเร้าหรือมีสิ่งกระตุ้นที่บางครั้งเราก็อยากให้เกิด บางครั้งเราก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ ถ้าเรามีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนของเรานะครับ ทั้งต้นใบดอกผล มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้อย่างดีนะครับ อย่างเช่นสวนทุเรียนป๋าศรี นี่ครับทุเรียนนะครับหลังดอกบานที่ฝนตกนะครับนี่ฮะ ถือว่า ยังอยู่ครับอยู่เยอะนะอยู่เยอะที่ร่วงก็ร่วงครับ ที่อยู่ก็ยังอยู่นะครับ นี่นะ ทุเรียนนะครับหลังที่ ฝน หยุดตกไปได้ประมาณ3วันนะฮะผมก็จะมาดูทุเรียนเลยครับในระยะของช่วงที่ดอกโรยฮะที่ดอกโรยแล้วนะฮะ นี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในระยะของช่วง หัวเทียนแล้วนะครับนี่นะทุเรียนช่วงระยะของหัวเทียนนะครับ นี่ฮะ มันอยู่ในพวงเดียวกันคงจะมีหลายลูกนะครับแต่ลูกที่ไม่สวยนะฮะเราก็ เด็ดทิ้งได้เลยนะครับเด็ดทิ้งได้เลยนะครับ นี่นะฮะผมก็มาติดตามนะครับทุเรียนสวนป๋าศรีนะฮะทุเรียนที่ หลังที่ฝนตกแล้วหยุดไปประมาณ3วันนะฮะ ดูการขึ้นลูกครับ นี่ครับถือว่าก็มีความสูญเสียบ้างนะครับแต่ในสิ่งที่สูญเสียกลับมีผลผลิตหรือสิ่งที่ติดผลนี่ถือว่าเยอะนะฮะ นี่นะครับถือว่าเยอะเลยนะครับ นี่ครับถือว่าเสียหายและความสูญเสียก็มีบ้างนะครับก็ถือว่าไม่ทั้งหมดนะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับหลังจากฝนตกไปภายใน3วันนะ ก็มีผลดีและผลเสียบ้างนะครับถือว่าก็คละเคล้ากันไปนะครับเป็นสิ่งธรรมชาติ รังสรรค์หรือจัดสรรให้มานะครับเราต้องเตรียมตัวและเตรียมความพร้อมของสวนของเราอยู่เสมอเลยนะฮะ ลูกแต่ที่ไม่ไปแล้วเราก็เด็ดทิ้งได้เลยนะฮะ นี่ครับและอยู่ในระยะนี้ก็อยู่ในระยะของช่วงดอกหอมหรือในช่วงของระยะของดอกขาวนะครับนี่ฮะ วันนี้ก็มาติดตามครับทุเรียนใน ระยะของหลังที่ฝนตกติดต่อกันมา3วันครับตั้งแต่วันที่21 22และวันที่23มกราคม 2565 หลังจากที่ฝนตกผ่านไปได้3วันนะฮะ วันนี้ผมก็มาติดตามดูผล ของงานนะครับที่ เราได้ดูแลหรือได้กำหนดของการที่ไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยทางดินหรือฉีดพ่น ปุ๋ยทางใบ แล้วดูผลการตอบสนองของ การขึ้นลูกหรือระยะของดอกโรยนะครับนี้หลังจากที่หางแย้ไหม้แล้วก็คงจะเข้าสู่ในระยะของการที่ต้องการน้ำหรือเราต้องเพิ่มน้ำพอดีนะครับ ก็ทำให้หลังฝนตกจึงมีการพัฒนาและเติบโตได้ดีครับเดี๋ยวผมก็จะเดินสำรวจและตรวจเช็คดูว่า ขั้วที่ติดลูกก็จะมีความเหนียวมากน้อยขนาดไหนนะครับไม่ใช่ขั้วเหนียวอย่างเดียวนะต้องขั้วที่ติดลูก ลูกที่ติดขั้วต้องมีความเหนียวด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมดูฮะเนี่ยความสูญเสียก็มีบ้างนะครับ ความสูญเสียจากที่ฝนตกลงมาก็มีบ้างนะครับแต่ผลกระทบ ของหลังที่ฝนตกแล้วถือว่าไม่เยอะถือว่าไม่เยอะ เพราะว่าส่วนหนึ่งทุเรียนนะครับได้ผสมเกสรเสร็จไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็อยู่ในระยะของช่วงของหางแย้ ไหม้แล้วนะครับก็ทำให้ทุเรียนมีผลกระทบกับการที่สูญเสียในระยะของฝนตกถือว่ามีมากนะครับแต่ส่วนที่เหลืออยู่ก็ถือยังเยอะอยู่นะฮะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic
นี่นะครับถือว่าความสวยงามนะความสวยงาม
and that I caught you like that.
จะถ่ายขึ้นไปดู
It's like every
ด้านบนนะครับนี่นะฮะ ต้นนี้ยังบานไม่หมดนะครับนี่คือ1ชุดนะ1ชุดที่บานนะครับตอนนี้ก็แล้วแต่เจ้าของสวนตัดสินใจนะว่าเราจะเอา ชุดไหนไว้ครับผมเชื่อว่าคงจะเอาไว้ทั้งสองรุ่นนะฮะ นี่ครับผมก็จะถ่ายดูบริเวณในทรงพุ่มนะครับ